ระยะของโรคเบาหวานที่คุณอาจจะยังไม่รู้มีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะญาดาดูแลเบาหวานค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะคะว่าเบาหวานนะคะมี 4 ชนิดนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ค่ะ 90% เลยคนที่เป็นเบาหวานนะคะ จะเป็นเบาหวานชนิดที่2นะคะ ซึ่งเกิดมาจากภาวะดื้อฮอร์โมนอินซูลินนะคะ แล้วก็บวกกับการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินจากตับอ่อนนะคะ ลดลงนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะจะเกิดมาจากคนที่น้ำหนักเกินหรือว่าคนที่อ้วนนะคะ แต่ว่าระยะของโรคเบาหวานชนิดที่2อะค่ะแบ่งออกเป็น 4 ระยะด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ตามญาดามาดูกันเลยค่ะ ระยะที่ 1 ค่ะ ก็คืออินซูลินนะคะยังผลิตได้ปกตินะคะ แต่ว่าเซลล์ในร่างกายค่ะ ไม่ตอบสนองกับอินซูลินนะคะ ก็ทำให้ร่างกายของเราค่ะ ไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้ปกตินะคะ ก็เลยทำให้ค่าน้ำตาลของเราค่ะ สูงขึ้นนะคะ ระยะที่2ค่ะ ก็คือก่อนเป็นเบาหวานนะคะ ก็คือร่างกายของเราอะค่ะ เซลล์ในร่างกายของเราค่ะ ไม่ตอบสนองกับอินซูลินแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ค่าน้ำตาลของเราอะค่ะ สูงขึ้นจนผิดปกตินะคะ ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ 100ถึง125 ประมาณนี้นะคะ ระยะที่ 3 ค่ะ ระยะนี้ค่ะจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานแล้วนะคะ เพราะว่าระดับค่าน้ำตาลในเลือดของเราค่ะ เริ่มสูงขึ้นนะคะ ก็คือ 126 ขึ้นไปนะคะ ก็ระยะนี้ค่ะก็เป็นเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะทานอะไรไปอะค่ะ ค่าน้ำตาลของเราค่ะ มันก็จะสูงขึ้นนะคะ ระยะที่ 4 ค่ะ ก็คือระยะที่เป็นเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งต้องเข้ารับการรักษาค่ะอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานนะคะ มันจะอันตรายต่อร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โรคแทรกซ้อนจะตามมาแน่นอนนะคะ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แต่ว่าด้วยส่วนตัวแล้วค่ะญาดาเองค่ะ ดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ด้วยสมุนไพรนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวกูแคร์ตัวนี้เลยค่ะ กูแคร์ตัวนี้ค่ะจะเป็นสมุนไพร 11 ชนิดนะคะ จะช่วยโดยตรงในการลดเบาหวานความดันไขมัน อาการแทรกซ้อนมือเท้าชา ตาผ้ามัวปัสสาวะบ่อยนะคะ นอนไม่หลับเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ตั้งครรภ์ทานได้ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่วันละ 2 แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะคะ แค่นี้ค่ะเบาหวานความดันไขมันของคุณนะคะลดลงแน่นอนนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักหาญาดาค่ะ ได้ตามรายละเอียดข้างบนนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า